วัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือ2นะคะ อยู่กันที่เดิมบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี เขตกรุงเทพมหานคร วันนี้มีรถซิตี้คาร์น่าใช้มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ เป็นรถปลดระวางหน่วยงานราชการมานั่นเองสำหรับคันนี้เป็นตัว VIOS 1.5 ตัว J ปี 2017 ราคาตั้งขายคันนี้ 369,000 บาทนะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัวเลขไมล์เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 176,000 นะคะ เป็นรถหน่วยงานบอกเลยว่า maintenance ถึงนะคะ ลูกค้าเช็คระยะตรงทุกรอบไมล์เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ อันนี้ตรวจสอบดูแลให้อย่างดีนะคะ แล้วก็ทางรถเราสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ตัว โคมไฟนะคะ เริ่มกันที่โคมไฟเลย คันนี้ได้เป็นโคมไฟแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ หลอดไส้ฮาโลเจน แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นรูปทรงนี้เลยนะ เป็นตัว minor change มาเรียบร้อยแล้ว เลขทะเบียน 7กง1042 ช่องลมด้านล่างนะคะ เป็นสีดำ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวล้อ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะจากโรงงานนะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone รหัสยางคันนี้ 185/60R15 ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของ ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างกระจกแบบนี้ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว ความหนาฟิล์มน่าจะสักประมาณ 40 ได้นะคะ 40 มือเปิดก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ ฝาหน้าเดิม ฝาหลังเดิมนะคะ การันตีในส่วนของตัวโครงสร้าง ดวงไฟเป็นดวงไฟ LED แล้วก็มีตกแต่งด้วยตัววัสดุโครเมียมกินเข้ามาในดวงไฟแบบนี้ ด้านล่างนะคะ ไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนั่นเอง เดี๋ยวเขาไปดูในส่วนของภายในคันนี้ สำหรับคันนี้ภายในคุมโทนสีดำไปเลยนะคะ แผงประตูสีดำลักษณะโครงสร้างเดิมนะ แล้วก็ปุ่มเซ็นทรัลล็อกอยู่ด้านขวามือแบบนี้ มือเปิดสีดำนะคะ รายละเอียดของบานพับบานประตูนะคะ หัวน็อตต่างๆ ก็เดิมๆนะสีเดิมนะคะ นี่หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขคันนี้นะคะ ลูกค้าขาจัดยอดได้เต็มๆล้นๆเลยนะ ปี 2017 แบบนี้นะคะ ได้ยอดแน่นอน หากลูกค้าที่ต้องการจะฟรีดาวน์นะแนะนำเลยคันนี้ผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 เท่านั้น ถัดมาเป็นในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าไป แล้วก็ตรงกลางเบาะเนี่ยเดินได้แบบลายกราฟิกนะคะ แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ อยู่ด้านนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็ลักษณะของหน้าจอแสดงเรือนไมล์เนี่ยจะเป็น 3 วงทรงสปอร์ต บริเวณคอนโซลสีดำนะคะ คอนโซลสีดำ ตัวเครื่องเสียงรูปทรงแบบนี้เลย ใส่แผ่นได้เล่นโหมด FM AM ได้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์แบบ manual ปรับได้ 4 ระดับด้วยกัน ตัวเกียร์ออโต้มาแล้วนะคะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันได ฐานเกียร์เป็นสี metallic แบบนี้ สวยๆนะคะ ลูกค้าซิตี้คาร์น่าใช้มากๆเลยนะคันนี้ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันหาที่จอดง่าย อะไหล่ก็หาง่าย ในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเช่นกันลักษณะตัวเบาะนะคะ ลูกค้าไม่มีฉีกชำรุดฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งข้างนะคะ เป็นด้านฝั่งคนนั่งด้านนู้น เดี๋ยวจะเป็นในส่วนของพวกรายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ไม่มีรอยไข รถเดิมนะคะ รถเดิมสวยๆเลยจากหน่วยงาน เดี๋ยวเราดูเป็นในส่วนของ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง สำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างเลยนะ จุกระเป๋าได้ ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางก็สักประมาณ 4-5 ใบกันเลยทีเดียวนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ จุดเม็ดอาร์คยังมีให้เห็นกันอยู่ตรงนี้ชัดๆนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิม ฝากระโปรงท้ายเดิม แผ่นกันความร้อนนะคะ ยังไม่ชำรุดฉีกขาด ใช้งานได้อีกยาว คันนี้ลูกค้าได้ไปใช้งานได้อีกเป็น 10 ปีเลยนะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ยางอะไหล่ เครื่องมือแม่แรงมีให้นะคะ ถ้าเป็นแม่แรงก็จะอยู่ใต้เบาะของ คนนั่งนะคะ ข้างๆกับ ด้านหน้า เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กัน สำหรับตัวเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่องขนาด 1,500 ซีซี เครื่อง Duo VVTi นะคะ 4 สูบเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีฝาครอบเครื่องเนี่ยปิดอยู่ ตัวฝาครอบเครื่องก็ยังใหม่อยู่เลยนะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ เครื่องเดิม เลขคัสซีเดิมนะ อยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวของเหลวต่างๆ ทางเรามีการดูแลเปลี่ยนถ่ายให้ แล้วก็ในส่วนของตัว หัวน็อตนะคะ น็อตแก้มขวาไม่มีรอยหมุนนะ น็อตคานไม่มีรอยถอดนะคะ คานหน้าอยู่ตรงๆแบบนี้เหมือนเดิม นี่เลขหนึ่งนะคะ หัวน็อตแก้มซ้ายเช่นกันนะคะ เช่นกัน หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยหมุนนะคะ ฝากระโปรงเดิม มีตัวปั๊มตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนอย่างนี้นะคะ ยังใหม่นะคะ ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวเลย เดี๋ยวขอสรุปรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคันนี้เป็น Vios ปี 2017 ตัว 1.5J นะคะ ราคาขาย 369,000 เลขไมล์ 170,000 ผ่อนอยู่ที่ 7,000 นะคะ หรือลาก84 งวดอาจจะอยู่ที่ 6,000 กว่าเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์นะ เพราะว่า Toyota Vios จัดยอดได้เต็มๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้นะคะ เปิดให้แอดไลน์หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปของหนูเล็กทุกๆคลิปเลย เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ